นิทานเรื่อง ป่าหรรษากับงานใหญ่ของสัตว์น้อย ในป่าหรรษานกฮูกครูใหญ่บินมาประกาศข่าวสำคัญ อีกเจ็ดวันจะมีงานแสดงของหมู่บ้านสัตว์ สัตว์น้อยทุกตัวตื่นเต้นกระโดดโลดเต้นกันใหญ่ เราจะโชว์อะไรดีนะ กระรอกน้อยถาม ลิงเสนอเราทำละครสัตว์กันดีไหม ใช่ แล้วเราทำด้วยกันทุกตัวเลย เม่นกล่าวเสริม สัตว์ทั้งป่าตกลงจะร่วมมือกันสร้างโชว์ใหญ่ พวกเขาแบ่งกลุ่มตามความถนัด กลุ่มเต้นกลุ่มร้องกลุ่มประดับเวที ป่าหรรษาเริ่มคึกคักขึ้นทันตา วันที่สองกลุ่มกระต่ายอยากตกแต่งเวทีเป็นสีชมพู แต่กลุ่มลิงชอบสีแดงสดแบบตู้ละคร เธอไม่ฟังกันเลย แล้วใครให้เธอเป็นหัวหน้า เสียงทะเลาะเริ่มดังขึ้นทั่วป่า นกฮูกเดินมาช้าๆ พวกหนูลืมอะไรไปหรือเปล่า เราบอกว่าทำด้วยกันไม่ใช่แข่งกันนะจ๊ะ สัตว์น้อยเงียบและเริ่มนึกถึงสิ่งที่ตั้งใจไว้ เราควรฟังกันมากกว่านี้ กระต่ายพูดเบาๆ เราขอโทษนะ ลิงยิ้มแล้วจับมือกระต่าย เสียงหัวเราะกลับมาอีกครั้งในป่าใหญ่ เม่นใช้หนามเรียงดอกไม้บนเวทีอย่างสวยงาม ลิงช่วยปีนขึ้นติดผ้าแถบสีรุ้งด้านบน กระต่ายตัดกระดาษสีเป็นรูปดาวติดรอบเวที นกช่วยบินไปส่งของจากต้นหนึ่งไปอีกต้น เต่าช่วยนับวันพร้อมวางตารางซ้อมบนกระดาน ทุกคนทำตามหน้าที่อย่างตั้งใจ เมื่อเหนื่อยเพื่อนๆก็เอาน้ำและขนมมาแบ่งกัน กลางป่ามีเสียงหัวเราะเพลงและเสียงซ้อมตลอดวัน เวทีไม้ตรงลานกลางป่าค่อยๆเป็นรูปเป็นร่าง งานแสดงเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นเหนือยอดไม้วันงานก็มาถึง สัตว์ใหญ่สัตว์เล็กแต่งตัวสวยรอชมการแสดง เสียงระฆังดังขึ้นละครสัตว์ก็เริ่มขึ้น ลิงแสดงปีนเชือกกระรอกเต้นระบำเต่าร้องเพลง กระต่ายโชว์กล่องมายากลทำให้ลูกโป่งลอย ทุกตัวแสดงด้วยรอยยิ้มและหัวใจเต็มเปี่ยม ผู้ชมตบมือเสียงปรบมือกึกก้องไปทั่วลาน นกฮูกพูดว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นได้เพราะพวกหนูร่วมมือกัน ความสามัคคีคือเวทมนต์ที่ไม่มีวันจางหาย สัตว์น้อยกอดกันยิ้มกว้าง พวกเราทำสำเร็จแล้ว วันรุ่งขึ้นพวกเขารวมตัวกันเก็บของทำความสะอาด เม่นพูดแม้การแสดงจบแต่ความสามัคคีจะอยู่ต่อ เต่าร่างตารางเวรดูแลป่าร่วมกัน ลิงเสนอเราจัดกิจกรรมช่วยกันทุกเดือนดีไหม กระต่ายพยักหน้า ใช่ เราเป็นทีมแล้วนี่นา พวกเขาสร้างกระดานรวมพลังสัตว์น้อย ติดไว้กลางลาน ใครช่วยงานอะไรได้ก็มาติดดาวให้กัน ความร่วมมือเล็กๆก่อให้เกิดมิตรภาพใหญ่ และนกฮูกก็เขียนไว้ว่า สามัคคีคือเสียงหัวใจของป่าแห่งนี้